กับผมนี่ก็เหมือนญาติสนิทนะครับ เวลามีงานท่านก็มาให้ทุกครั้ง แล้วท่านมาทีไรท่านกลับบ้าน อย่างเร็วทุกทีต้องวิ่งตาม บางทีเรามีค่ารถบางเล็กน้อยท่านบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องผมไม่เอา ครับ เพราะงั้นท่านก็เป็นคนที่มากด้วยความกรุณานะครับก็ขอบพระคุณท่านนะครับขอบพระคุณอาจารย์มากๆ
ขอบพระคุณค่ะ
นี่ทำไมคุณยุ่งกับผมจังเลยใน เวลาฉันมอบทำไมเธอไม่ถ่าย
อ่า ก็ไม่มีอะไรก็ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ที่ผมไม่เอาเนี่ยก็เพราะว่า เอ่อผมมีพอพอที่จะกินได้แล้ว ให้ผมมากก็มีความสุขมากให้น้อยก็มีความสุขน้อย ถ้าไม่ให้เลยมันจะหาเจอไม่ความสุข ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณครูทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ค่ะ สุดยอดทีเดียวนะคะ ถือว่าเป็นครูนะคะอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่ให้เกียรติกับเวทีของเราด้วยนะคะ